นิตยสารลาภลอยงวดวันที่ 1 กันยายน ให้เลขเด่น 7 1 5 6 0 ในงวดวันที่ 16 สิงหาคม เลขเด่น 6 7 เข้า 2 ตัวล่าง นำเลขเด่นนิตยสารลาภลอยจัดเป็นชุด 2 ตัว 15 16 17 10 56 57 50 67 60 70 คนชี้โชคงวดวันที่ 1 กันยายน ให้เลขเด่นบน 1 5 ชุด 2 ตัวบน 53 56 59 ชุด 3 ตัว 053 459 ล่างให้เด่น 2 กับ 9 ชุด 2 ตัวล่าง 2494 2696 ในงวดวันที่ 16 สิงหาคม เลขเด่นบน 2 เข้าหลักหน่วยบน เลขเด่นล่าง 7 เข้าหลักหน่วยล่าง แม่ตะเคียนทองให้โชค งวดวันที่ 1 กันยายน ให้เลขมงคลปักหลักบน 0 1 3 6 ปักหลักร้อย 2 3 5 8 ปักหลัก 10 0 1 4 7 ปักหลักหน่วย 3 4 6 9 เลขชุด 2 ตัวบน 01 03 04 06 09 เลขมงคลปักหลักล่าง 0 1 3 6 ปักหลัก 10 1 3 5 6 ปักหลักหน่วย 0 2 4 5 เลขชุด 2 ตัวล่าง 60 62 64 65 69 ในงวดวันที่ 16 สิงหาคม เลขมงคลปักหลักบน 2 เข้าหลักหน่วย 7 เข้าหลักร้อย สำหรับเลขปักหลักร้อย10หน่วยมาแค่หลัก 10 กับหลักหน่วยคือหลัก 10 8 หลักหน่วย 2 เลขปักหลักล่างมาแต่หลักสิบคือ6หลักหน่วย7ไม่มา